ลิซ่าข่าวลืออีกแล้ว แบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ของริฮานน่า เซลีนเซใจลงเวยป๋อแบบนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวบลิงทุกคนนะคะ คลิปนี้ค่ะแอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวช่วงดึกเกี่ยวกับน้องลิซ่ากันสักนิดนึง เรื่องนี้ต่างก็ทำให้แฟนๆต่างก็ฮือฮาอีกแล้วค่ะ เห็นว่าช่วงนี้มีแบรนด์ต่างๆ อยากคว้าตัวน้องลิซ่าเป็น GBA กันอย่างหลายแบรนด์ค่ะ เรื่องนี้ค่ะมีข่าวลือออกมาว่าน้องลิซ่าอาจได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ของ Fenty X Puma ค่ะ ก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าที่กำลังจะมาถึงของริฮานน่านะคะ ศิลปินชื่อดัง ทางนี้นะคะ ช่างแต่งหน้าชื่อดังระดับโลกค่ะของ Fenty X Puma นี้นะคะ ก็เพิ่งจะเข้ามากดติดตามน้องลิซ่าบน IG อีกด้วยละค่ะ เราก็มารอดูรอลุ้นกันต่อไป ก็ย้ำอีกทีนะคะว่าเป็นข่าวลือเท่านั้น ช่วงนี้นะคะก็มักจะมีอะไรที่ปริศนาค่ะทำให้แฟนๆได้รอลุ้นได้เรื่อยๆค่ะ อย่างที่น้องได้มาลงรูปไม่มีการยิงแอดโฆษณานะคะ เพราะน้องไม่ได้เป็น GBA ค่ะของแบรนด์ไหนเลย อย่างแป้งพับเกอร์แรงนี้นะคะ แป้งตัวนี้น้องก็มาลงรูปค่ะ ไม่มีการแท็กแต่อย่างใด แต่แป้งตัวนี้ก็คือขายหมดในเวลาอันรวดเร็วค่ะทุกคน แบรนด์นี้นะคะยังคงกลายเป็นปริศนาอยู่ เพราะอยู่ๆน้องลิซ่านี้ก็มาลงเกี่ยวกับเครื่องสำอางอะไรนี้ ก็ตั้งแต่หมดสัญญากับแม็กที่ผ่านมาค่ะ ทั้งแมคโดนัลล์อีกนะคะ ยังได้มาคอมเมนต์น้องอะไรประมาณนี้อีกด้วยนะคะ ก็มีอะไรให้แฟนๆนี้ได้สงสัยได้รอรุ้นค่ะ แล้วก็กลายเป็นปริศนากันต่อไปค่ะ เชื่อว่าเรื่องนี้ต้องมีมูลอย่างแน่นอนแล้วค่ะ และสุดท้ายเลยค่ะกับเรื่องนี้ค่ะเซลีนมาลงรูปน้องลิซ่าบนเวยป๋อค่ะ ส่วนน้องลิซ่าเองก็มาลงรูปบนอินสตาแกรมส่วนตัวอีกด้วย ก็มาขายของแล้วค่ะลิซ่าเป็น Global Brand Ambassador ของเซลีนค่ะนำเสนอกระเป๋า Teen Tiom Collection กระเป๋าผู้หญิงในฤดูร้อน 2023 มีโทนสีใหม่ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ยิ่งใส่เข้ากับเสื้อแจ็คเก็ตกางเกงยีน แบบดึงดูดความสนใจสำหรับวัยรุ่น รอบนี้มาขายของชุทรงผมก็เป็นทรงผมทรงเดิมนะคะ ที่น้องได้ขึ้นปกนิตยสารฮาร์เปอร์บาซาสิงคโปร์นั่นเองค่ะ ก็ทั้งขึ้นปกด้วยแล้วก็มาขายของด้วยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้
여러분 잘 부 탁합니다.
เก่งฉลาดสมคำล่ำลือจริงๆค่ะลิซ่า X เซลีน
제가 지금 저 현 대 판교 팝업 스토어 셀링.
เช่นเคยนะคะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ